ห้า นาทีติดตั้งเสร็จวิธีดาวน์โหลดและใช้งาน TypingSFX ส่วนเสริมเปลี่ยนเสียงพิมพ์ เอ็น วี ดี เอ หนึ่งในชุดสื่อการเรียนรู้ การใช้งานส่วนเสริมเพิ่มความสามารถให้กับโปรแกรมอ่านจอภาพ เอ็น วี ดี เอ บรรยายโดย Boxer ไอ ที สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Boxer ไอ ที นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะยังอยู่กับส่วนเสริม TypingSFX นะครับผมก็ส่วนเสริมที่ช่วยให้การพิมพ์คีย์บอร์ดนั้นมีสีสันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการดาวน์โหลดติดตั้งรวมถึงการใช้งานเบื้องต้นนะครับของส่วนเสริม TypingSFX กันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มดาวน์โหลดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาที่เว็บ เอ็น วี ดี เอ ดอท อาร์ ยู นะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นภาษารัสเซียนะครับผมยังไงก็แนะนำให้เข้าผ่าน Google Chrome นะครับ เนื่องจากเราจะใช้เมนูแปลภาษานะครับหน้าเว็บให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมโอเคนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บ เอ็น วี ดี เอ ดอท อาร์ ยู แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ในส่วนของเมนูใน Chrome เลยนะครับ เราจะกด Alternate
Социальный проект.
N V D A dot R U.
Программа экранного доступа.
Key, Google Chrome region, toolbar, Chrome button collapsed, customize and control.
โอเคนะครับ เราจะมาที่ Toolbar ของ Chrome นะครับ หรือแถบเครื่องมือนะครับ โดยการกด Alternate จากนั้นเราก็จะกดลูกศรซ้ายนะครับ ไปที่ Translate เลยนะครับผม
U button collapsed, extensions button collapsed, edit bookmark for this, translate button, translate this page.
นี่นะครับผม Translate นะครับ ก็เมื่อเจอแล้วนะครับ เราก็จะกด Enter เข้าไปนะครับ ก็คือในส่วนของการแปลภาษาหน้าเว็บไซต์นะครับผม
Translate this page.
คำถาม
Alert, Russian tab control, Russian tab selected.
นี่นะครับผมเขาก็จะมาที่ยังแถบของภาษานะครับ ซึ่งภาษาต้นทางก็คือภาษารัสเซียนะครับ ก็จะบอกว่า Russian Tab นะครับผม เราก็จะกดไปที่ แถบที่สองนะครับ เราจะกดลูกศรขวานะครับผมให้เข้าไปที่ English tab นะครับผม
English tab selected, translated alert.
นี่นะครับผมเขาก็จะมาที่ English tab แล้วก็ selected ไว้นะครับผม ตอนนี้หน้าเว็บก็จะถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อย่าเพิ่งกด Escape หนีไปนะครับ เราจะมาตั้งค่าให้การแปลหน้าเว็บนะครับ ภาษารัสเซียนะครับ ถูกแปลอัตโนมัติเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะเราก็ยังอยู่กับแถบเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราก็จะกดแท็บไปเลยนะครับผมไปที่ Always Translate นะครับ
Translate options button, close button.
ไม่เลือก
Always translate Russian.
จุลภาค
นี่นะครับผมเราก็จะมาที่ในส่วนของเมนูนะครับ Always Translate นะครับอ่าก็คือ not check นะครับ Always Translate อ่าพอดีผมลง add on เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาเลยอ่านคำว่า not check เป็นไม่เลือกนะครับผมอ่ะก็อย่าเพิ่งแปลกใจกันไปนะครับ ผมก็จะกด Space Bar ตรงนี้นะครับผม Always Translate นะครับ กด Space Bar ไป
Checked.
นี่นะครับ จากนั้นก็จะแท็บไปที่ Close เลยนะครับ
English tab can translate or close button.
อ่ะเมื่อเจอโค้ดแล้วก็ Space Bar ออกไป
Checked. Toolbar. Translate.
โอเค จากนั้นเราก็จะกด Escape นะครับ เพื่อให้เขา cursor นะครับมาที่
Социальный.
แถบของหน้าเว็บนะครับ
The Russian Key Language Online Community N V D.
นี่นะครับผมหน้าเว็บของเขาก็จะถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม เมื่อเว็บไซต์นะครับ สามารถที่จะเข้าใช้งานเป็นภาษาอังกฤษทั่วไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปยังเมนู Add on Catalog นะครับผม ก็กดลูกศรลงมาเลย หรือว่าจะกดตัว K Kilo ก็ได้นะครับผม
Navigation landmark list with download A D D
ขีด
Ons catalog visited link.
นี่นะครับผมมาตรงนี้นะครับ Add on Catalog นะครับ หรือว่า add add dash on catalog นะครับที่เขาอ่านเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของศูนย์รวมส่วนเสริมของ เอ็น วี ดี เอ นะครับที่อยู่ในเว็บของรัสเซียนะครับผมเมื่อเจอแล้วก็ enter เข้าไป
Главная страница каталог дополнений.
โอเคนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็
Button version for the visually impaired.
Control Home นะครับ เพื่อให้เขาไปยังต้นของหน้าเว็บนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกดตัว H นะครับ Hotel นะครับ ไปหา Add on Typing เอส เอฟ เอ็กซ์ เลยนะครับผม
Website title, main content, number of ad, search and search ad,
ขีด
ons ad,
ขีด
neural voices, station playlist, dictionary, WhatsApp, R H voice, virtual exp, TypingSFX.
วงเล็บเปิด
Звуки набора текста.
วงเล็บปิด
Link heading level.
สาม
นี่นะครับเจอแล้วนะครับผม TypingSFX นะครับผมหรือใครที่เข้าเว็บไซต์นี้บ่อยๆ จะใช้การค้นหาก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า Add-on ตัวนี้นะครับก็มีการอัปเดตนะครับเขาก็จะมาอยู่หน้าแรกของเว็บ เอ็น วี ดี เอ ดอท อาร์ ยู นะครับก็จะหาง่ายหน่อย แต่ถ้าเวลาผ่านไปก็อาจจะอยู่หน้า สอง หน้า สาม นะครับ ก็ลองค้นหากันดูนะครับผม เมื่อเจอ Add-on ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนอ่านรายละเอียดต่างๆได้นะครับ กดลูกศรล่างลงมาเลย
TypingSFX is an N V D A add
ขีด
on that transforms regular typing into a sound
ขีด
with each keystroke.
จุลภาค
You hear clear sound cues for symbols,
จุลภาค
spaces. The add
ขีด
on offers several sound themes to choose fields.
จุด
You can configure whether numbers and passwords are spoken.
จุล
Convenience.
จุด
All settings are easily managed through TypingSFX makes type the add
ขีด
on settings are located the keyboard list with
สิบเอ็ด
items bullet name.
นี่นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตก็ให้เขาแปลรายละเอียดให้สักหน่อยนะครับ
Out of list the keyboard short dot
เดี๋ยว ลองดูนะครับ
การพิมพ์
S F X
เป็นส่วนเสริมของ
N V D A
ที่เปลี่ยนการพิมพ์ปกติให้เป็นประสบการณ์ที่เต็มอิ่มด้วยเสียง ด้วยการกดแป้นพิมพ์แต่ละครั้ง คุณจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนสำหรับสัญลักษณ์ ช่องว่าง ด้านหลัง และ
Enter.
ช่วยให้คุณพิมพ์ได้อย่างมั่นใจ และแม่นยำยิ่งขึ้น ส่วนเสริมมีพิมพ์เสียงหลายแบบให้เลือก เสียงพิเศษสำหรับตัวเลข และการตั้งค่าที่ยืดหยุ่นสำหรับการทำงานในฟิลด์ป้อนข้อมูลที่ปลอดภัย คุณสามารถกำหนดค่าได้ว่าจะให้พูดตัวเลขในรหัสผ่านพร้อมเสียง หรือทั้งสองอย่าง เพื่อค้นหาความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความเป็นส่วนตัว และความสะดวกสบาย การตั้งค่าทั้งหมดได้รับการจัดการอย่างง่ายได้ผ่านแผงการตั้งค่า
N V D A
มาตรฐาน การพิมพ์
S F X
ทำให้การพิมพ์มีสติ สนุกสนาน และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีประโยชน์เมื่อทำงานกับข้อมูลตัวเลข และแบบฟอร์มการป้อนข้อมูล การตั้งค่าส่วนเสริมจะอยู่ในเมนู
N V D A
ตัวเลือก การตั้งค่า และแผงเสียงการพิมพ์ แป้นพิมพ์ลัดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในหมวดหมู่
Typing gestures.
ใต้
Typing sounds.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดที่ถูกแปลมาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเสริมนี้ก็มีซาวนะครับทั้งซาวการพิมพ์นะครับซาวเมื่อกด Space Bar นะฮะซาวในส่วนของการกด Enter นะครับแล้วก็ในการกด Delete นะครับโอ้โหถือว่าสำหรับแป้นพิมพ์ก็ครบครันเลยทีเดียวนะฮะก็ทำให้เราพิมพ์ได้อย่างมีสีสันนะครับรวมถึงซาวตัวเลขนะครับเมื่อกดตัวเลขนะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นะฮะเลือกปิดได้นะฮะแล้วก็เลือกนะครับทั้งให้เขาเล่นเสียงด้วยแล้วก็อ่านออกมานะครับเป็นอักษร ด้วยนะครับผมก็เลือกได้หลากหลายเลยทีเดียวนะแล้วก็พวกคีย์ลัดต่างๆ ก็สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะครับหากว่าต้องการที่จะแก้ไขคีย์ลัดที่จะควบคุมโปรแกรมนะครับผมโอ้โหถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เมื่อเรารู้ถึงรายละเอียดคร่าวๆกันไปแล้วนะครับจริงๆแล้วทุกๆส่วนเสริมเขาก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆนะให้อ่านทำความเข้าใจนะฮะในหน้าของ เอ็น วี ดี เอ ดอท อาร์ ยู นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาปุ่มดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมลูกศรล่างไป
Bullets link download TypingSFX.
ขีด
V dot.
หนึ่งจุดหนึ่ง
Dot and da.
ขีด
Addon.
โอเค เจอแล้วนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดนะครับกว่าจะเจอนะครับ เพื่อความแน่ใจเดี๋ยวผมกดตัว K นะครับ ให้เคอร์เซอร์เขาไปชี้ยังปุ่มดาวน์โหลดส่วนเสริมเลยนะครับ
Download TypingSFX.
ขีด
V dot.
หนึ่งจุดหนึ่ง
Dot and da.
ขีด
Add-on link.
เมื่อเคอร์เซอร์มาอยู่ที่ลิงก์ส่วนเสริมแล้วก็กด Enter เพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Home N V D A add.
ขีด
Ons catalog.
ขีด
รอสักครู่นะครับ
Bullet upload a bullet link download.
ก็รอไม่นานนะครับผมหากว่ารอสักครู่แล้วก็คิดว่าโปรแกรมนะครับหรือส่วนเสริมก็น่าจะโหลดได้สำเร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับว่าเขาดาวน์โหลดไฟล์ส่วนเสริมนี้เรียบร้อยหรือไม่นะฮะแล้วเราก็จะไปติดตั้งกันเลยนะครับผม
Down downloads.
โอเคนะครับผมก็มาที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ
Today grouping it TypingSFX.
ขีด
V dot.
หนึ่งจุดหนึ่ง
Dot and da.
ขีด
Addon.
หนึ่ง
Of.
สอง
นี่นะครับผมส่วนเสริมก็ได้ถูกดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ TypingSFX นะครับผมก็ .nvda add-on นะหรือเวอร์ชันก็ตามเวอร์ชันของเขาเลยนะครับผมเมื่อเจอไฟล์แล้วก็สามารถที่จะกดติดตั้ง enter ไปได้เลยนะครับผม
Add.
ขีด
On installation dialog, are you sure?
โอเคเขาก็จะยืนยันนะครับว่าจะติดตั้ง add-on ตัวนี้หรือไม่นะฮะเราก็แท็บไปที่ yes เลยนะครับผม
No button Alt plus about add. Yes button Alt plus Y.
โอเคนะครับเมื่อเจอปุ่ม yes แล้วก็กด enter ไปเลย
Down restart N V D A dialog changes were made to add.
อ่าแล้วก็เมื่อติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับเขาก็จะขอให้ restart N V D A นะครับผมเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม enter เพื่อที่จะ restart ไปได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ทำการ Restart เอ็น วี ดี เอ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ส่วนเสริมเขาก็ทำงานแล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับตัวเลขนะครับ หรือว่าตัวอักษรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำตัวอย่างหนึ่งคำนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ลองฟังเสียงซาวขณะพิมพ์นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ด Android นะครับ พื้นฐานเขาก็จะตั้งค่ามาที่คีย์บอร์ด Android นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดชุดตัวเลขนะครับผมนี่นะครับผมก็เป็นเสียงขณะที่กดพิมพ์ชุดตัวเลขนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการดาวน์โหลดติดตั้งและใช้งานส่วนเสริมเบื้องต้นนะครับกับ TypingSFX นะครับผมก็ติดตั้งแล้วใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องตั้งค่าใดๆนะครับเพราะว่าเขาได้ตั้งค่าพื้นฐานมาแล้วเมื่อเรากดพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดก็จะมีเสียงมาให้นะครับรวมถึงเมื่อพิมพ์ตัวเลขก็จะมีเสียงพื้นฐานมาให้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับผมแต่หากว่าท่านผู้ชมนะครับต้องการที่จะรู้รายละเอียดนะครับในการตั้งค่าอื่นๆนะครับการเปิดการปิดในส่วนของคีย์บอร์ดในส่วนของตัวเลขนะครับรวมถึงการกำหนดค่านะครับเสียงแล้วก็การอ่านต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับในคลิป อี พี ต่อๆไปได้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของ TypingSFX นะครับเพิ่มเติมนะครับผมอย่างไรก็ลองติดตามรับชมกันได้นะครับเพื่อท่านผู้ชมก็จะได้ใช้งานส่วนเสริมนี้ได้อย่างเต็มที่กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับหรือมีข้อสอบถามนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับในช่องที่ท่านกำลังรับชมอยู่ได้นะครับหรือสามารถติดต่อส่วนตัวผม Boxer ไอ ที ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ